เห็นไหมฮะจะเป็นเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะถ้าหากว่าเป็นหวอดก็คือจะใสๆแบบนี้นะนี่นี่นี่คือเป็นหวอดนะฮะนี่นี่คือเป็นหวอดแต่ได้ไข่แล้วจะเป็นลักษณะขุ่นๆนะฮะมีสีขุ่น แบบนี้คือได้ไข่แล้วนะครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนอวิธีการดูนะครับระหว่างหวอดกับไข่แตกต่างกันอย่างไร แล้วแบบไหนที่เรียกว่าเราได้ไข่แล้วนะครับแบบไหนยังไม่ได้ไข่นะฮะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะฮะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาละไปรับชมคลิปกันเลยครับ สำหรับวิธีการดูหวอดนะฮะว่า มีไข่หรือยังนะครับก็ มี เทคนิคนะฮะแล้วก็วิธีการดู ไม่ยุ่งยากนะฮะมี การดูหลายลักษณะนะครับ หากหวอดนะฮะอยู่ ในตำแหน่งที่เรามองเห็นได้ง่ายนะฮะอย่างอย่างอย่างแบบนี้นะครับก็จะดูง่ายนะครับว่ามีหวอดหรือยังนะครับ ในลำดับแรกนะฮะก็จะพา ให้ดูนะฮะลักษณะหวอดที่ยังไม่ได้ไข่นะครับ ก่อหวอดไว้นะฮะแล้วเรา จะดูว่ามีไข่หรือยังนะครับให้เราดูที่ลักษณะหวอดเป็นหลักนะครับคือนะฮะถ้ามีเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะจะเป็นเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะเม็ดสีขาวๆขุ่นๆแปลว่า มีไข่แล้วนะฮะ อย่างหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับถึงจะเป็นหวอดลักษณะและดูเก่านะฮะแต่นะครับ ยังไม่ได้ไข่นะฮะยังไม่ได้ไข่นะครับเพราะว่า มีแต่เม็ดหวอดสีขาวๆใสๆนะฮะซึ่งเป็นฟองอากาศยังไม่มีขาวขุ่นๆให้เราเห็นนะครับ ลักษณะนี้แปลว่ายังไม่ได้ไข่แต่อย่างใดนะครับ นะฮะลักษณะของ ตัวผู้และตัวเมียนะฮะก็บ่งชี้ได้เหมือนกันนะครับว่าได้ไข่แล้วหรือยังนะฮะเช่นนะฮะในกรณีที่ตัวผู้นะฮะยังไล่ตัวเมียอยู่นะฮะแล้วไม่ได้เข้าเฝ้าวอร์ดนะฮะลักษณะแบบนั้นคือยังไม่ได้ไข่นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่ตัวผู้นะฮะมีลักษณะเฝ้าวอร์ดนะฮะคืออยู่ใต้วอร์ดตลอดเวลานะครับแล้วตัวเมียนะฮะอยู่ตรงข้ามกับวอร์ดนะฮะ อันนั้นบ่งชี้ว่ามีโอกาสได้ไข่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็เป็นการดูอีกวิธีหนึ่งนะฮะเมื่อ หวอดของเราไม่แน่ชัดนะฮะว่ามีไข่หรือไม่มีไข่เราสามารถดูจากลักษณะตัวผู้และตัวเมียได้นะครับ เอาละทีนี้เรามาดูลักษณะที่ได้ไข่แล้วเป็นแบบไหนนะครับ แล้วทีนี้แบบไหน คือไข่ปลานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะฮะคือแบบนี้คือที่ได้ไข่แล้วนะครับ ที่ได้ไข่แล้วนะฮะจะเป็นเม็ดสีขาวขาวขุ่นๆนะฮะในหวอด ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับ คือลักษณะนี้นะครับคือได้ไข่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะฮะถ้าหากว่าเป็นหวอดก็คือจะใสๆแบบนี้นะนี่นี่นี่คือเป็นหวอดนะฮะนี่นี่คือเป็นหวอดแต่ได้ไข่แล้วจะเป็นลักษณะขุ่นๆนะฮะมีสีขุ่น แบบนี้คือได้ไข่แล้วนะครับ ก็ แตกต่างกันนะฮะระหว่างวอร์ดกับไข่ วันนี้ผมก็ทำการเปรียบเทียบให้เพื่อนๆมือใหม่ได้รับชมนะฮะว่าแบบไหนเรียกว่าวอร์ดแบบไหนเรียกว่าไข่นะฮะ ถ้าได้ลักษณะนี้เราก็นำตัวเมียออกได้เลยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าคงจะเป็นความรู้สำหรับมือใหม่หลายๆท่าน สำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะกด Subscribe ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระความรู้จากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ